สวัสดีนะครับกับกับผมนะครับเมฆ เอ ที กับรายการ Option One Minute นะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้ผมอยากแนะนำรถที่ต้องบอกว่าเก่าแต่เก๋ามาก่อนการหลายๆออปชันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่สมัยตอนผมเด็กๆนะครับ เป็นรุ่นที่อยากจะขับใครขับก็คือมีกระตังอ่ะ รถรุ่นนี้ก็คือรถ Toyota Harrier นะฮะ สองสี่ศูนย์ G นะครับ ปี สองพันหก คันนี้นะฮะ เป็นรถญี่ปุ่นแต่มาตรฐานยุโรปนั่นเองนะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันหก นะ ต้องบอกว่านะก่อนการตอนนี้ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้หรูมาก เอาเป็นว่าสมัยก่อนถ้าจะออกห้างป้ายแดงนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสองล้านแปดนะฮะ คือผมมองว่าเอาเอาเป็นว่าเหมือนเหมือนถ้ามีกระตังมากๆอ่ะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บสะสม คุณมาดูว่า accessory มีอะไรบ้าง เรามีหน้าจอแบบนี้นะฮะเป็นแอร์นะฮะ ระบบปรับอากาศเป็น Dual Zone นะฮะ Dual Zone ก็คือปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะหรูขนาดนี้นะฮะ แม้แต่ material เบาะคุณดูนะ ถ้าเป็นเบาะหรูการสัมผัสมันจะแตกต่างกับเบาะรถทั่วไปนะฮะ อ่า มาดูกันเรื่องออปชันอื่นนะฮะ ผมก็จะบอกว่าออปชันนี้นะฮะ เป็นออปชันเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะฮะ โอ้ต้องบอกว่าคือไม่ใช่สบายเฉพาะคนขับนะฮะ เมียคนขับก็สบายด้วยเช่นเดียวกัน พวงมาลัยก็มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะ แบบนี้เลยแล้วก็นี่นะฮะ ปรับไฟฟ้าได้ แปดทิศทางแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ลงรถนะฮะ เพราะว่าสนุกกับเขาอยู่นั่นเอง และคันนี้นะครับก็จะเป็นรถที่มีสลูปนะฮะ จะเห็นว่ากว้างมากเป็น panoramic sunroof ทำให้เพิ่มทัศนียภาพในการขับขี่ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และด้านหลังคุณดูนะฮะ กว้างขวางมาก ใส่กระเป๋าโดยสารถุงก๊อฟเนี่ยใส่ได้สบายเลย ก็อย่างว่านะครับ ไลฟ์สไตล์ สบายๆแบบนี้สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแรงม้าก็ทำได้สูงนะฮะ สามารถทำแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวเลยนะครับ และเรื่องของการบริโภคน้ำมันนะฮะ ผมได้ทดลองไป test drive เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลมานะฮะ ก็ อัตราการบริโภคน้ำมันผมมองว่ารับได้นะ ตกประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ถือว่าสบายๆ คันนี้ผมนำเสนอในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ว้าวนะฮะ ต้องบอกว่าถ้าซื้อป้ายแดงสมัยก่อน สองล้านแปด นั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ เร็วๆนะ รถแบบนี้หายากมากๆ รีบมาเลย สวัสดีครับ